ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ทำบุญไหว้พระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆของสถานีข่าว ATV ผ่านทางเคเบิลแชลแนล HD 37 ใครที่ดูเคเบิลทีวีครับเปิดช่อง 37 เครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีครับกรุงเทพมหานครทุกเขตสามารถรับชมได้นะครับแล้วก็ติดตามได้ทางสินทิวาธานีเคเบิลทีวีของคนอยุธยาผู้ชมที่ติดตั้งเคเบิลสินทิวาถ้าไปเป็นสายไม่ได้ไปเป็นกล่องดูได้ทั้งจังหวัดนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วก็ติดตามทางแฟนเพจด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่มีงานสำคัญอยู่งานหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในข่าวแต่ว่าไม่ได้ลงลึกนะครับว่างานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร นั่นก็คืองานวันอนุรักษ์แม่น้ำคูคลองนะครับ ต้องบอกเลยว่าชื่องานเป็นยังไงเต็มๆยังไงเนี่ยแล้วก็งาน มีรูปแบบนะมีความน่าสนใจแค่ไหนต้องมาคุยกับคนในพื้นที่ครับวันนี้ผมอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำนะฮะท่านกิตภพเฉยฉ่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับขาดไม่ได้ครับอาสมศักดิ์ผมนะสมศักดิ์สันตินาคนะครับเป็นนายกสมาคมเครือข่ายนะครับทสมอยุธยาครับสวัสดีครับนะครับ
ครับ
นี่ครับทั้งสองท่านนะผลักดันนะคุณผู้ชมเห็นไตเติ้ลรายการเราขึ้นมานะนั่นก็เป็นงานชื่อจริงๆคืองานอะไรนะอา
งานโครงการ วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2567
นะฮะทำไมเลือกมาจัดที่ปีนี้ทสมนี่ไปหลายที่นะ
ครับ ครับก็เราจะหมุนเวียนกันไปนะทีนี้ที่ประเด็นที่เลือกที่นี่มี 2-3 ด้านนะด้านที่ 1 สภาพพื้นที่นะฮะคลองอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นคลองที่เป็นหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งคลองในของยาที่มีน้ำใช้ตลอดปี โดยการบริหารจัดการน้ำของท่านนายกอบต.ท่านนายกกิตภพนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ต้นแบบอันที่สอง ในพื้นที่ของอำเภอบางปะหันบริเวณที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเขามีเครือข่ายอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้วข้าราชการครูส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ที่พวกเราเรียกอีกกลุ่มก็คือกลุ่มชมรมคนหนังเหนียวผู้สูงอายุครับ มีคาคีที่ค่อนข้างที่จะมีส่วนร่วมทำงานในพื้นที่ สุดท้ายอันที่สามก็คือท้องถิ่นก็คืออบต.เจ้าของพื้นที่นี่ท่านให้การสนับสนุนแล้วก็กิจกรรมที่เราทำนะเป็นสอดคล้องของภารกิจของอบต.ด้วย
ครับ
ลึกเลยไปนั้นก็คืองบประมาณในการจัด วันอนุรักษ์เนี่ยนะฮะก็รับเงินอุดหนุนจาก ทางอบจ.โดยผ่านทางสมาคม อีกส่วนหนึ่งก็ทางอบต.สนับสนุนด้วยนะครับ
นะ
แล้วก็พี่น้องวันนั้นเท่าที่มาร่วมงานก็ตก5ตก600-700 คนนะฮะ
ครับผม
ครับจำนวนคนขึ้นเยอะครับ
ครับผมมาพูดถึงเรื่องของ สภาพกายภาพทั่วๆไปก่อนของทับน้ำโดยเฉพาะคลองนี้เมื่อก่อนเป็นยังไงครับท่านนายกครับแล้วก็เรามีโครงการนโยบายอะไรที่สอดคล้องกับการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองอยู่แล้วบ้างครับ
คือ <coughs> อย่างนี้ครับที่อบต.ทับน้ำเนี่ยเราบริหารจัดการน้ำมาเนี่ยวันก่อนนั้นในอดีตเนี่ยที่นี่คลองที่เราเห็นอยู่เนี่ยเดินข้ามได้เลยนะ ก็คือยามแล้งแล้งหน้าน้ำน้ำท่วมผมเข้ามาบริหารบ้านเมือง ตั้งแต่ปี 48 ก็จับประเด็นเรื่องน้ำขึ้นมาสุดท้ายเราก็สามารถบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้น้ำ มีใช้ นะเมื่อมีน้ำแล้วเนี่ยในน้ำต้องมีอะไรต้องมีพืชพันธุ์อาหารต้องมีผักมีปลามันเป็นอาหารประชาชนนะซึ่งเราดำเนินการมาสำเร็จมาณวันนี้ใช้เวลาเป็น10 กว่าปี จนกว่าจะสมบูรณ์ถึงวันนี้ได้
สภาพคลองนี้มีความยาวเท่าไหร่ไปถึงไหนยังไงครับ
ก็คลองนี้คือจริงๆแล้ว <coughs> ก็คือคลองทับน้ำมาจากบริเวณตำบลบ้านใหม่ผ่านนันสังมาผ่านทับน้ำระยะทางประมาณ 8.3 กิโลแล้วก็ไปถึงที่บางกุ้งที่ปากคลองบ้านกลุ่มเนี่ย อีก 6.3 กิโลรวมแล้วประมาณ15 กิโล
ครับผม
เส้นนี้ฮะ
ครับประโยชน์หลักๆคือการได้ใช้สัญจรไปมาได้
ได้ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของการบริโภคสัตว์น้ำทรัพยากรสัตว์น้ำต่างๆนี่มีอนาคตมีโครงการเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ไหมครับมองแล้ว
คือตอนนี้ก็มีทุกภาคส่วนมาเมื่อเรามีน้ำมันจะต้องเกิดอะไรในน้ำนี้บ้างนะที่เรามองไว้นะทรัพยากรต่างๆเนี่ยซึ่งเราหวงแหนเราดูแลรักษามานานแล้วจนที่เนี้ยน้ำ
ครับ ครับ
เอาไปใช้เพื่อการเกษตรใช้เพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้ในการสร้างอาหารให้กับชุมชน
ครับ
นี่ที่กำลังจะเริ่มต่อไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็มีบริเวณด้านนู้นเลยเนี่ยเป็นบริเวณกว้างมากเลย
ครับ
นะครับก็มี โครงการที่จะทำเป็นท่องเที่ยวเชิงวิถีเชิงเกษตรพวกนี้ เป็นการดูของเรื่องธรรมชาติต่างๆนะแล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาโดยที่ใช้ นวัตกรรมใหม่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยร่วมกับมทรนะครับก็จะมาช่วยเรา
อ๋อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิก็มาช่วยทีนี้มาพูดถึงเรื่องโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโครงการนี้ฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีส่วนในการอนุรักษ์คลองนี่ยังไงครับตอนนี้
ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยทางอบจ.เองเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาในเรื่องของกำจัดผักตบชวาวัชพืชทั้งหลายท่านนายกสมทรงก็ส่งแมคโครเข้ามาช่วยนะ
อ๋อ ครับ
ก่อนนั้นเนี่ยหลายๆเที่ยวอยู่
ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้พอหลังจาก เรามีคลองสวยงามแล้วมีแผนการได้บอกชาวบ้านให้มีความร่วมมือมีส่วนร่วมอะไรยังไง
ตรงนี้เราบอกกับประชาชนมาค่อนข้างนานนะเราทำความเข้าใจสร้างการรับรู้ในภาคประชาชนนะว่าให้คูคลองเนี่ย <coughs> เราต้องดูแลเขาอย่างไรรักษาเขาแบบไหนนะให้มันสามารถดำรงคงอยู่ไว้เนี่ยกับชีวิตลูกหลานเราในอนาคตด้วย นะพี่น้องประชาชนก็ค่อนข้างจะเข้าใจว่าสิ่งที่โครงการเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันก่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเราจริงๆ ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็ต้องมาบอกเลยว่าเวลาเราขอความร่วมมือหรือการอนุรักษ์ลักษณะอย่างเนี้ยบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร สิ่งหนึ่งที่ท่านนายกยังเป็นห่วงแล้วก็ยังอยากจะฝากเนี่ยคืออะไรบ้าง
คืออยากฝากแบบนี้นะคลองทับน้ำเองน้ำที่อยู่ในคลองมีปลาในคลองเนี่ย เราอยากจะช่วยกันแล้วก็สอนลูกสอนหลาน ให้เขารู้สึกแบบเราที่เรารู้สึกเนี่ยเรารักเราหวงแหนเราดูแล นะครับแต่เด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยอยากจะให้เขารับรู้เรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยกันสร้างมาด้วย นั่นก็อยากให้เขามีความคิดความอ่านที่ให้คลองนี้เป็นสมบัติของเขานะ เขาใช้ประโยชน์จากคูคลองอันนี้นะพี่น้องเราทั้งหลายเนี่ย เมื่อเขาใช้ประโยชน์ก็อยากให้เขาช่วยกันรักษากำลังสร้างและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆไปสู่เด็กๆอยู่
ครับในส่วนของทสมล่ะครับได้มีแนวทางมีวางโครงการไว้ก่อนหน้าที่เราจะมาจัดกิจกรรมไหมครับว่าทสมเองเนี่ยมีส่วนอะไรยังไงครับหมายถึงว่าเรามีเครือข่ายอยู่ที่นี่แล้วทำอะไรกันไปบ้างครับก่อนหน้า
คือในแง่ของทสมนี่เรามีทสมทั้ง 16 อำเภอนะใน 209 ตำบลนะก็ค่อนข้างจะประมาณ 7-8 พันคนเวลาจัดเราก็จะหมุนเวียนกันไปแล้วก็ดูความพร้อมของแต่ละพื้นที่ ก็เรียนว่าภารกิจที่เราทำนะในแง่ของงานวันรักพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติงานนี้เป็นงานของจังหวัดนครศรีอยุธยา พวกเราทสมเป็นมดงานเป็นตัวเคลื่อนงานโดยใช้พื้นที่ของอำเภอบางปะหันโดยคลองซับน้ำหน้าวัดพึงแดดนะฮะเป็นคลองต้นแบบ และสิ่งที่ได้พูดคุยกันนะครับก็มองว่าของทสมที่ทำทั้งที่6อำเภอในแต่ละอำเภอเนี่ยเราจะมีประเด็นงานชิ้นงานอยู่ที่เด่นๆอยู่เรื่องอะไรบ้าง โดยเฉพาะของบางปะหันเนี่ยก็น่าจะเป็นใช้พื้นที่คลองต้นแบบไอ้คลองทับน้ำนี่นะฮะพื้นหน้าวัดพึงแดดเป็นคลองต้นแบบซึ่งท่านนายกท่านขับเคลื่อนมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็พวกเรานี่อยู่ในพื้นที่ก็เข้ามาเสริมมาเติม สิ่งที่ได้พูดคุยปรึกษาท่านนายกคือหลังจากจัดงานที่24แล้วเนี่ยเข้าใจว่าเท่าที่ทราบทางอบต.ก็จะมีโครงการ คล้ายๆว่าระดมความคิดจับเข่าคุยกันนะฮะภาษาชาวบ้านเรียกมาโสเลกันสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราทสมหรือว่าสิ่งที่พวกเราได้พูดคุยคือเราจะมีกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองริมสองฝั่งคลองในสองฝั่งคลองนี่นะฮะมีหน้าบ้านหน้ามองแล้วก็ในคลองคือ สุดท้ายมันก็จะออกไปสู่ของสวยน้ำใสไร้มลพิษสัตว์น้ำทุกชนิดเนี่ยจะมีชีวิตในลำน้ำ
อ๋อ
สองฝั่งเนี่ยที่คุยท่านนายกตอนนี้เผอิญพื้นที่ของท่านมีที่นะฮะตอนนี้ท่านปลูกต้นไม้ไปโอ้หลายหลายหมื่นต้นอ่ะ
ครับ
โดยใช้พื้นที่ไม่ได้ไปใช้ป่าชุมชนเขาเรียกว่าเหมือนป่าหมู่บ้าน ว่างที่ไหนปลูกตอนนั้นทั้งที่โรงเรียนที่วัดที่หัวไร่ปลายนานะฮะท่านนับจำนวนต้นนี่ก็คิดว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบได้นะครับ
นะครับ
ก้าวหน้าไปถึงขนาดตอนนี้เราได้ทราบลูกจะขายคาร์บอนเครดิตแล้ว
ครับ
แต่เราไม่ได้หมายความว่าปลูกต้นไม้เพื่อจะขายคาร์บอนนะปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มลดโลกร้อนเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับอันนั้นผลตามที่ทางอบต.ได้ทำและเป็นท้องถิ่นนำร่อง สิ่งที่จะทำต่อก็คือเราจะมีต้นไม้ประจำถิ่นเช่นสองฝั่งนี่นะครับจะปลูกมะกอกมาดันไม้ประจำถิ่นน้ำท่วมก็ไปตายอันที่สองพืชผักสวนครัวที่รั้วกินได้ นะครับให้ชาวบ้านดูแลเอาไปกินเหลือกินท่านจะไปขายก็ไปขายแต่สิ่งที่จะฝากเขาไว้คือขอให้เขาช่วยดูแลเพราะนี่เป็นสมบัติของชาวบ้านทำแล้วคนที่ได้คือชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ริมสองฝั่ง
ครับ
แล้วก็จริงๆถ้ามันจะว่าไปก็จะเป็นหน้าตาของทางด้านกิจกรรมทางด้านภารกิจก็คือด้านสิ่งแวดล้อมคือคลอง
ครับ
การบริหารการน้ำ ในคลองโดยท้องถิ่น นะฮะโดยท้องถิ่นคืออบต.ท้องที่ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเสริมทัพพวกเราคือเครือข่ายทสม.เนี่ยเป็นเข้ามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับงานหลักก็คืออบต.ท่านทำอยู่แล้ว
ครับผมนะฮะก็จะเห็นภาพกว้างๆแล้วนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับเรายังมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้แค่วันเดียวนะครับเห็นบอกจัด2วันเลยนะฮะมีอะไรที่หลากหลายยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา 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 เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับเราในรายการที่นี่อยุธยาครับนะครับทางสถานีข่าว ATV วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกอบตทับน้ำนะครับแล้วก็นายกสมาคมเครือข่ายทสมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมได้ฟังในช่วงแรกไปแล้วต้องติดตามนะครับถ้าใครที่ดูในเพจเนี่ยช่วยกันแชร์ด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องดีครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งอีกต้นแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในการที่ช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองคุณผู้ชมเห็นภาพที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะคลองนาทับน้ำนี่ ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เราต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับการที่ท้องถิ่นแล้วก็ท้องที่แล้วก็เครือข่ายช่วยกันดูแลนะครับขอถามอีกนิดนึงครับ เราเห็นสภาพแบบนี้นะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ไปแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการ ที่จะจัดกิจกรรมบ่อยๆอย่างนี้ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้นักเรียนอบตเนี่ยได้มีการไปผลักดันบ้างไหมครับไปสร้างให้เด็กรุ่นใหม่อย่างที่อาก็พูดแล้วกระตุ้นเรื่องนี้ครับ
คืออย่างนี้นะโดยหลักเลยเนี่ยคำว่าหน้าที่ของท้องถิ่นมันเป็นหน้าที่เลยนะจัดให้มีน้ำเพื่อการเกษตรจัดให้มีน้ำเพื่อบริโภคดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้คือหน้าที่ อำนาจหน้าที่ของอบตที่ทำได้ นั้นที่ทางอบต.ทับน้ำพัฒนามาด้านนี้แล้วก็ยึดถือเรื่องนี้ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเนี่ย เราเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะก่อความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนเราในการดำรงชีวิตในโลกอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องโลกร้อนปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วนะ นั้นน้องๆเราในโรงเรียนเนี่ยเราเข้าไปพูดคุยแล้วเข้าไปส่งเสริมเขาอยู่ในนี้มี4โรงซึ่งโรงเรียนเองเด็กๆเราเนี่ย โดยโครงการเราที่ดำเนินการมาแล้วเราก็เข้าไปแนะนำเข้าไปพูดเข้าไปคุยกับทาง ครูบาอาจารย์เราก็อยากให้เรื่องราวดีๆที่เราทำมาเนี่ยไปสู่เด็กๆลูกหลานเราด้วย พัฒนามาไกลแล้วครับตอนนี้เด็กๆรู้เรื่องค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับก็เท่าที่ผมทราบคือเราก็ไม่ได้ไปคุยเรื่องน้ำอย่างเดียวในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังมีเรื่องของขยะ
เรื่องที่เราทำอยู่ ใช่ ครับ เรื่องขยะด้วย
มีเรื่องของมลพิษอะไรต่างๆเนี่ยอบต.ก็เข้าไปสนับสนุนไปพูดไป
ครับ ใช่เรื่อง ถูก
ประสานงานอยู่แล้ว
เรื่อง <coughs> เศรษฐกิจพอเพียงพวกนี้เราถือว่า พระราชดำรัสของในหลวงเนี่ย
ครับ
ที่เราเดินตามร.9เนี่ยมันเป็นแนวทางที่จะเกิดความยั่งยืนและเกิดความสุขในภาคประชาชนมากกว่า ถ้าพูดถึงในโลกอนาคตที่มันจะเกิดภัยพิบัติทั้งหลายแหละนะซึ่งมันก็มาใกล้ๆเราบ่อยๆเลยนะโลกร้อนมาแล้ว
ใช่ ครับ
ภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราเริ่มอาหารราคาแพงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีน้ำมีแผ่นดินเราอยู่เราสร้างเองได้นะเรื่องพวกนี้นะ
ไม่ต้องออกไปซื้อของแล้วแหละ
ครับ
นะฮะปลูกกินเองได้แล้วก็ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมครับการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็หวังเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะหนึ่งในการประชาสัมพันธ์พัฒนาของเราออกไปสองเป็นการกระตุ้นเตือนนะฮะหรือว่ากระตุ้นให้เกิดการรับรู้ว่าที่นี่นะฮะมีความพร้อมแล้วก็ อยากจะบอกหลายๆที่ก็สามารถที่จะทำได้นะก็คงต้องถามอาสมศักดิ์ว่า กิจกรรมที่จัดขึ้นมันแบ่งอะไรยังไงวันไหนมีอะไรเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ก็จริงๆทุกปีที่ผ่านมาเราจัดวันอนุรักษ์เนี่ย จัดวันละเขาเรียกอะไร วันเดียว
เหมือนเดิม
ครับ
เฉพาะปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้พื้นที่ของอบต.ทับน้ำคลองพื้นคลองทับน้ำนี่นะฮะพึงแดดเนี่ยใช้2 วัน 2 วันวันแรกก็เป็นเรื่องของกิจกรรม บอกกล่าวเล่าเรื่องในอดีตคำถามที่พวกเราได้พูดคุยคือมีวันนี้ได้เพราะมีเมื่อวานเราต้องย้อนเมื่อวานมันมีอะไร และโดยเฉพาะคำว่าอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลอง น้ำเรือคลองในชาวยานะไม่ว่าชาวยาตั้งแต่นครสวรรค์ถึงสมุทรปราการพื้นที่จังหวัดในพื้นที่ลุ่มน้ำเรามีชีวิตอยู่กับน้ำมาตลอด อย่างที่พ่อหลวงเนี่ยพวกเราติดปากคือพ่อหลวงท่านพูดมาตลอดว่าน้ำคือชีวิตเป็นภารกิจของทุกคน ไม่ได้หมายว่าจะต้องราชการอย่างเดียวไม่ได้หมายท้องถิ่นอย่างเดียวทุกคนทุกภาคส่วนแม้กระทั่งประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่ง เมื่อท่านมีหน้าที่ใช้น้ำแล้วท่านก็ต้องช่วยรักษาทีนี้วิธีการรักษาทำไงเราก็เชิญชวนอย่างเงี้ยจัดกิจกรรมเมื่อวันนี้ครั้งนี้นะวันแรกเนี่ยเราใช้คลองใช้น้ำเป็นตัวเคลื่อนงานโดยที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราไม่มีถนน ใช้เรือเป็นพาหนะเรือพาหนะพระพายเรือไปบิณฑบาตเด็กเรียนพายเรือไปโรงเรียน จะซื้อข้าวซื้อปลาค้าของขายของนะฮะสัญจรไปมาการคุมทางน้ำงานบวชงานแต่งงานตายงานศพขออภัยนะฮะก็ใช้เรือหมดเป็นพาหนะนะครับมาวัดจากวัดก็ไปเที่ยวปีนี้เราย้อนยุคก็คือจัดวิธีการทอดผ้าป่าทางน้ำจำลองภาพ
อันนี้เป็นการสอดแทร
สอดแทรก
กให้เห็นความสำคัญของคมนาคม
ให้ ครับให้รู้ว่า เนี่ย ที่มีวันนี้เมื่อสมัยก่อนนะในคลองที่เราใช้คือเราแห่ผ้าป่าทางน้ำเดี๋ยวนี้เป็นบกแต่ปัจจุบันนี้มันมีอยู่คลองที่ยังสวยอยู่คุณภาพน้ำยังดีแล้วชุมชนก็ยังเท่าที่ได้พูดคุยเนี่ยเขาก็ยังสนใจยังรักยังหวงแหนพื้นที่เขาอยู่ก็พร้อมที่จะมาสนับสนุนท้องถิ่น พร้อมที่จะทำหน้าบ้าน ผมว่านอกจากที่เราแห่ผ้าป่าทางน้ำแล้วก็มีการย้อนยุคคือใช้หนัง กลางแปลงเมื่อสมัยก่อนนะหนังขยงขยายแล้วก็พากย์สด
อืม
คือก็เห็นว่าเอ๊ะเขาดูยังไง
อาจารย์วิโรจน์อาจารย์วิโรจน์ใช่ไหมครับ
โดยพากย์สดก็จะมีครูบาอาจารย์เรานะอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้วก็คือท่านผอ.วิโรจน์
นะ
ท่านพากย์หนังทั้งเขาเรียกฮะทั้งเรียกว่าทางด้านการเล่นการแสดงของไทยเนี่ยท่านถนัดทุกด้านนะฮะท่านมาจับพากย์ก็ปรากฏว่า ส่วนใหญ่คนมาดูไม่ค่อยได้ดูหนังให้ดูคนพากย์
เหมือนผม
อริยบท
ตอนเด็กๆก็นั่งดูคนภาค
หนึ่งคนนะฮะ ออกไปได้หลายเสียงอะไรทำนองเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ตื่นตาตื่นใจพอต่อจากนั้นปั๊บเนี่ยวันนั้นจะมี3กิจกรรมคือกลางคืนเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยแล้วเลยแล้วเนี่ย เราก็มาสนุกสนานร่วมกัน แล้วก็การเล่นของพื้นบ้านภาคกลางแล้วไม่ว่าจะเป็นโขนลิเกลำตัดลำวงนะฮะสุดท้ายก็มาตกที่ลำวงหนึ่งง่ายสอง พอเปิดเพลงนี่ก็ออกไปลำไปปั๊บเนี่ยทุกคนใครก็ไม่รู้จักก็รู้จักกันได้หมดนะครับการมีส่วนร่วม แล้วก็จะย้อนยุคโดยแง่ก่อนลำแล้วก็ไปโค้งคนนางลำลำเสร็จแล้วก็ยกมือไหว้ต่างคนต่างก็สวัสดีทักทายกันอันนี้ถือว่ามันเป็นประเพณีรุ่นเก่าๆที่เขา คิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ ยังควรจะส่งเสริมและควรจะอนุรักษ์ และวันรุ่งขึ้นตอนเปิดงานเราก็ใช้เวที พอ ชุดถึงชุดการแสดงเราก็เอาพี่น้องเครือข่ายทสมทั้ง16อำเภอ นะครับเอามาลำเสร็จแล้วปรากฏว่าคนที่มาร่วมงานนะครับ พวกเราไปโค้งทุกคนก็ออกมาลำท่านผู้ว่าท่านประธานท่านนายกใครๆทั้งอบตท่านนายกตรงๆนะ ก็สนุกสนานร่วมกันได้รับความรู้สึกว่าปีนี้ดีตรงที่ เขามาแล้วเขามีส่วนร่วมกับงาน ไม่ใช่มาดูคนจัดงานแต่เมื่อเขามาแล้วเขาแสดงด้วย
อืม
คล้ายๆเหมือนเจ้าของงาน
ครับ
แล้วในปี668นี่นะฮะกิจกรรมที่เราทำต่อเราทำอยู่แล้วแต่ที่ท่านนายกสมทรงนายกอบจท่านจะฝากคือ ดึงกลุ่มเยาวชนสิ่งนี้ตัวนี้เราก็คิดเอาไว้นะเดี๋ยวชวนเด็กนักเรียนแต่ประถมมัธยมอุดมศึกษาพวกเด็กมหาลัยนักศึกษามหาลัยนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งอาชีวะ จะมีกิจกรรมเข้าค่ายเข้าแคมป์อะไรแล้วแต่ พื้นที่เข้าแคมป์เนี่ยก็มองพื้นที่ของที่อบตไว้ด้วยฮะเพราะท่านปลูกต้นไม้ไว้เป็นหมื่นๆต้นนะลองดูสิเราเอาเด็กลูกหลานเรามา
ต้องมีกิจกรรมเสริมแต่ว่าถ้าเอาเด็กมาก็จะต้องมีใน
เข้าแคมป์ที่นี่ฮะ นี่
generation ของเขาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีกิจกรรมที่
ของ
ดึงดูดแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับผมมอง
ก็ที่เด็กส่วนหนึ่งก็คือเราจะใช้เยาวชนกับสิ่งแวดล้อมแต่นี่สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างตรงนี้เอาไปเรียนรู้กัน
ครับ ครับ
นะครับในแต่ด้านมันค่อนข้างหลายด้าน
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกฝากแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนนะฮะ
ครับ
ท่านพูดกับพวกเราตลอดเราจะว่าน้ำคูคลองผู้สูงอายุคนอะไรพวกนี้
คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนี้ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นผู้หนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการดูแลรักษาท้องถิ่นเนี่ยนะฮะให้มีสภาพที่แบบว่าคงเดิมแต่สามารถ
ครับ
เกื้อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ทันยุคทันสมัยได้ที่สำคัญก็คือต้องมีตัวแทนก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ขอท่านขออนุญาตนิดเดียวก็คงฝากนะฮะเรียนด้วยความเคารพว่าท้องถิ่นแต่ละแห่งนะจริงๆที่ท่านนายกสิริภพได้พูดเป็นภารกิจของท่านโดยตรงนะท่านทำนะครับพวกเราเนี่ยอาสาสมัครพร้อมที่เข้าไปเสริมงานของท่าน
ครับ เพราะนี่หมายความว่าถ้าอบตไหนสนใจอยากจะเชิญทสมไปร่วมกิจกรรม
ได้เลยครับของเรามีตัวแทนทั้ง16อำเภอแล้วก็เฉพาะที่นี่ภารกิจด้านน้ำนะฮะด้านสิ่งแวดล้อมคือเรื่องน้ำเนี่ยน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงทรัพย์นะฮะก็จะถือเป็นพื้นที่ต้นแบบ
ได้เลย ไปได้เลย 16
เดี๋ยวก็ต้องรบกวนบก.ฮะ มาทำข่าวเพื่อเชิญชวนพี่น้องเรา76 จังหวัดเนี่ยให้มาดูมาศึกษาดูงาน
นะ ต้องมาอีกแล้วต้องมาอยู่แล้ว ครับนะครับ
นะครับทั้งเรื่องน้ำนะฮะ ก็ถ้าจะว่าไปก็พระพันปีท่านเปรียบเสมือนป่าพ่อหลวงเราเปรียบเสมือนน้ำ
ครับ
ป่ากับน้ำน้ำกับป่าเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันคู่กันครับ
ครับ แหมเวลาเราจำกัดทิ้งท้ายนิดหนึ่งมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนครับ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับ เรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยความสำคัญในการดำรงชีวิตเลย น้ำก่อเกิดประโยชน์ ต่อผู้คนนะครับน้ำก่อเกิดอาชีพเกิดอาหารนะเกิดความร่มเย็นต่างๆเนี่ยฉะนั้น อยากฝากพี่น้องประชาชนในประเทศไทยเราเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาน้ำนะครับอนุรักษ์น้ำคูคลองหนองบึงทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ ให้พยายามจัดการเรื่องน้ำให้ได้ให้ทั่วถึงเป็นธรรมและพอเพียงครับก็ฝากพี่น้องแบบนี้ไว้นะครับ
ครับผมขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
บก.เดี๋ยว
เอาละครับเดี๋ยว
3-4 คนมานั่ง
เวลาของเรา
เอาขอโทษ
จำกัดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอยังไม่ได้
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อ ยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ทำบุญไหว้พระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา